สวัสดีครับ วันนี้จะขอแนะนำอุปกรณ์ที่เรียกว่าตัว Solenoid Valve ควบคุมน้ำทางเกษตรกรรม ก็ภาษาอังกฤษเจ้าตัวนี้ก็มักจะเรียกกันว่า irrigation control valve นะครับ ก็เป็นตัว ควบคุมการเปิดปิดน้ำนะครับสำหรับใช้ทางงานเกษตรกรรมต่างๆ ก็ลักษณะการใช้งานโดยทั่วไปนี้ไม่ยากมากนะครับ ก็เราก็ต่อน้ำเข้า แล้วก็มีทางน้ำออกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราส่งไฟนะครับให้กับมัน มันก็จะปล่อยให้น้ำไหลผ่านได้ ก็หลักการของตัว วาล์วไฟฟ้าก็มีแค่นี้ ไฟที่ใช้นะครับของวาล์วประเภทนี้เท่าที่เห็นมาก็จะเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ แล้วก็จะมีตัวควบคุมนะครับต่างๆอยู่บนตัวอุปกรณ์ดังนี้ก็คือ เขามักจะมีตัว control การเปิดปิดแบบ manual ให้ด้วย เนาะเช่นตรงนี้ถ้าเกิดผมบิดไปด้านนี้เนี่ยมันก็จะเปิดให้น้ำไหลผ่านได้โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ก็ดีสำหรับการทดสอบนะครับระบบหรือว่าเวลาที่เราต้องการที่จะให้น้ำไหลโดยไม่ผ่านระบบควบคุมของเราก็ยังคงทำได้ ก็ลักษณะของตัววาล์วพวกนี้มันก็ขึ้นอยู่กับรุ่นของตัว solenoid valve นะครับตำแหน่งของมันอาจจะอยู่ไม่เหมือนกันวิธีบิดไม่เหมือนกัน อีกอันนึงที่มีนะครับก็คือตัวควบคุมความแรงของน้ำก็จะเป็นตัวหมุนนะครับที่อยู่ด้านบนตรงนี้ ถ้าเราคลายมันออกนะครับน้ำก็จะไหลผ่านได้เยอะน้ำก็จะแรง ถ้าเราหมุนมันเข้านะครับเวลาเราเปิดวาล์วน้ำที่ไหลผ่านก็จะน้อยลง ก็อันนี้ก็เอาไว้ให้เราควบคุมว่าต้องการให้น้ำที่ผ่านไปในแรงมากน้อยแค่ไหน โอเคครับการใช้งานของมันก็ก็มีเท่านี้ ก็อีกอย่างที่ต้องดูก็คือเรื่องของขนาดนะครับของท่อที่จะใช้ ในตัวอย่างนี้ใช้ขนาดครึ่งนิ้วนะครับหรือสี่หุน แต่ว่า มันก็มีหลายเบอร์ให้เลือกใช้นะครับหนึ่งนิ้วนิ้วครึ่งสองนิ้วก็ก็มีให้ใช้ สามารถที่จะเลือกได้ตามขนาดท่อที่ต้องการ ราคาของมันนะครับถ้าครึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วเนี่ยก็น่าจะหาซื้อได้ตั้งแต่หกร้อยถึงแปดร้อยบาทแล้วแต่ยี่ห้อและคุณภาพ โอเคครับต่อไปลองมาดูกลไกการทำงานของมันข้างในบ้างเนาะว่ามันสามารถที่จะควบคุมน้ำได้อย่างไรขออนุญาตเปิดฝาก่อน โอเคครับนี่คือด้านในของมัน ส่วนประกอบหลักสำคัญของมันก็คือเจ้า แผ่นไดอะแฟรมซึ่งเป็นแผ่นยางนะครับตัวนี้ซึ่งมีความยืดหยุ่นอยู่ ถ้าเราดูด้านในนะครับก็จะเห็นได้ว่า มันจะมีช่องนะครับที่ดันน้ำเข้านะครับจะเข้าตรงนี้แล้วก็จะมาออกตรงรูตรงกลางนะครับล้นขึ้นมาตรงกลางตรงนี้ แล้วก็เวลาออกมันก็จะต้องลงไปตามร่องที่อยู่รอบข้างนะครับเพื่อที่จะไหลออกไปตามทางออก เพราะฉะนั้นวาล์วนี้จะเป็นวาล์วทางเดียวนะครับจะสังเกตได้ว่าอย่างรุ่นนี้นี่ก็จะมีลูกศรชี้ไว้ชัดเจนว่าเข้าทางนี้แล้วก็ไปทางนี้ต่อสวนทางไม่ได้ น้ำจะสามารถไหลออกไปได้ก็ต่อเมื่อเจ้าวาล์วตัวนี้นะครับมันเปิดนะแผ่นยางตรงนี้นะครับมันลอยขึ้น มันลอยขึ้นมาไหลปุ๊บนะครับน้ำก็สามารถที่จะล้นจากตรงกลางนะครับเสร็จแล้วก็ออกไปทางด้านข้างได้ คีย์สำคัญก็คือว่าเมื่อไหร่นะครับเจ้ายางนี้มันถึงจะลอยเพราะเท่าที่ดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรที่ เป็นกลไกในการยกมันเท่าไหร่ นะก็ผู้ที่ดีไซน์มาก็เก่งมากเลยนะครับเขาใช้หลักการเรื่องของความดันน้ำ จะเห็นได้ว่าเวลาระบบเนี่ย ถ้าประกอบเข้าไปแล้ว เมื่อประกอบไปแล้วนะครับ มันจะมีช่องว่างอยู่ด้านบนด้วยนะครับคือช่องว่างนี้คือตรงด้านล่างกับด้านบนสองด้านนะครับด้านล่างก็คือฝั่งที่น้ำเข้านะครับด้านบนก็คือ ช่องที่เขาทำไว้นะครับเป็นช่องเล็กๆฉะนั้นแผ่นไดอะแฟรมนะครับมันก็จะมี น้ำอยู่ ด้านบนกับด้านล่างนะ หลักการที่ใช้ก็คือถ้าความดันของน้ำทั้งด้านบนและด้านล่างเนี่ยมันเท่ากันนะครับแผ่นไดอะแฟรมนี้จะไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้นะครับก็จะ fix ตายตัวไปนะครับคือวาล์วปิดนั่นเอง เนาะแต่ถ้าข้างบนความดันน้ำน้อยกว่านะครับแผ่นไดอะแฟรมนี้ก็จะสามารถที่จะยกตัวเองขึ้น แล้วน้ำก็จะไหลผ่านวาล์วไป โอเคต่อไปนะครับก็คือเราจะทำอย่างไรเพื่อควบคุมความดันน้ำข้างบน นะก็วิธีการของมันนะครับก็คือ ถ้าสังเกตดูนะครับในตามช่องน้ำด้านบนเนี่ยนะครับมันจะมีรูเล็กๆนะครับตรงนี้ ให้น้ำเนี่ยไหลเข้าไปนะครับเสร็จแล้วก็ทะลุออกมาตรงรูนี้ได้ เนาะพูดได้ง่ายนะครับก็คือน้ำจากช่องด้านบน เนาะสามารถที่จะไปแล้วก็ออกมาตามรูของโซลินอยด์ แล้วมันก็จะไหลไปตรงตุ่มเล็กๆตรงนี้ที่เป็นทางออกนะครับเพื่อที่จะออกไปข้างนอกได้ ฉะนั้นถ้าโซลินอยด์นะครับมันยกขึ้นหรือทำงานเปิดช่องเนี่ยเมื่อไหร่ น้ำเนี่ยจะสามารถไหลนะครับทะลุออกไปได้ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อน้ำไหลนะครับมันก็จะทำให้ความดันเนี่ยลดลง นะเมื่อเทียบกับด้านล่าง นั่นก็จะทำให้ตัววาล์วเปิดนั่นเอง จุดสุดท้ายที่ต้องดูนะครับก็คือน้ำเนี่ยมันจะต้องไหลจากช่องด้านล่างทะลุแผ่นไดอะแฟรมขึ้นไปข้างบนได้นิดนึงด้วย นะครับสำหรับโซลินอยด์รุ่นนี้นะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยก็คือ เข็มตัวนี้ที่ปักลงมาเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้แน่นมาก มันเวลามีความดันน้ำนะครับเวลาน้ำอยู่ด้านล่างเนี่ยมันจะสามารถที่จะ ซึมเข้าไปนะครับตามรูนะครับเข็มตรงนี้ขึ้นไปยังช่องด้านบนได้ ฉะนั้นโดยสรุปนะครับถ้าเกิดว่า วาล์วตัวนี้เปิดอยู่เนาะน้ำจากข้างล่างนะครับไหลเข้ามา ผ่านช่องเล็กๆตรงนี้นะครับขึ้นไปข้างบน นะครับแล้วมันก็ข้างบนเนี่ยสามารถที่จะไหลออกตามช่องเล็กๆนะครับที่เจ้าโซลินอยด์เปิดไว้ให้ออกไปข้างนอกได้ทำให้ความดันน้ำที่อยู่เหนือแผ่นไดอะแฟรมเนี่ย จะไม่สูงเท่าข้างล่างไดอะแฟรมจะยกขึ้นได้ เมื่อไรก็ตามที่ช่องนะครับของเจ้าโซลินอยด์นี้ปิดลง น้ำที่ซึมขึ้นไปปุ๊บเนี่ยนะครับมันไม่มีที่ไปเพราะฉะนั้นความดันของมันมันก็จะเท่ากับความดันข้างล่าง โซลินอยด์ก็จะปิดนะครับคือไดอะแฟรมก็จะไม่ลอย นั่นคือการนั่นคือ key นะครับการทำงานของมัน งั้นตัวเปิดปิดแบบ manual ตรงนี้ก็คือเป็นตัวเปิดปิดเจ้าช่องเล็กๆตรงนี้ นะครับแบบด้วยด้วยมือนั่นเอง ตัวควบคุมความแรงของน้ำนะครับมันก็จะเวลาเราขันนะครับมันก็จะดันเจ้าแผ่นยางเนี่ยลงเห็นว่ามีสปริงตรงนี้อยู่นะครับ งั้นยิ่งเราขันลงมากเท่าไหร่มันก็จะทำให้เจ้าแผ่นไดอะแฟรมหรือยางตรงนี้ลอยขึ้นได้น้อยเท่านั้นน้ำก็ผ่านได้น้อยตามไปด้วย โอเค คีย์สำคัญของการใช้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้าง sensitive เนาะมันต้องอาศัยว่าน้ำต้องทะลุรูเล็กๆพวกนี้ไปได้ ฉะนั้นถ้าน้ำสกปรกนะครับก็จะเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของวาล์วพวกนี้นะครับอาจจะเสียได้ง่าย งั้นเวลาใช้จริงนะครับก็มักจะเห็นว่ามีการใช้หม้อกรอง เข้ามาด้วยเพื่อให้แน่ใจว่าน้ำที่ออกไปยัง ตัววาล์วเนี่ยมันสะอาดจริง นะตัวหม้อกรองพวกนี้ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ สอง สองถึงสามร้อย บาท โอเคครับอันนี้เป็นตัวอย่างของโซลินอยด์ที่ต่อสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตามที่ได้อธิบายไว้นะครับตรงนี้ก็คือหม้อกรองตัวนี้เป็นตัวโซลินอยด์เองก็ต่อเข้ากับระบบ น้ำนะครับเรียบร้อยอันนี้เป็นตัวอย่างของระบบรดน้ำสวน เนาะฉะนั้นผมขอสาธิตให้ดูนะครับก็ถ้าจะลองเปิดเองเนาะก็ลองหมุนวาล์วนะครับตรงนี้ นะ น้ำก็จะผ่านตัวโซลินอยด์ไปได้ นะครับก็เห็นได้ว่าน้ำก็ไหลเรียบร้อย อยากจะปรับแรงดันนะครับ ก็ใช้การบิดตรงนี้เอา นะถ้าผมบิดนะครับอันนี้ออกจนสุดเลย น้ำก็น้ำก็แรงที่สุด ผมบิดมาอีกด้านหนึ่งนะครับกดลงไป นะครับ น้ำก็อ่อนลง นะเปิดนะเพราะฉะนั้นเราก็ control ได้ว่าอยากให้น้ำแรงแค่ไหน นะถ้าหมุนจนสุดมันก็คือดับไปเลยนั่นเอง นะลองคลายมานิดนึงนะครับเอาให้มันพอเหมาะสมมติผมชอบแบบนี้ เนาะแล้วผมก็บิดตัวนี้กลับมานะครับ ให้มันเป็น off ซะ ทีนี้ก็จะต้องใช้ไฟฟ้านะถ้ามันอยู่ในตำแหน่ง off เนี่ยต้องใช้ไฟฟ้านะครับในการที่จะสั่งเปิดปิดมันโอเคครับ ช่วยเปิดให้หน่อยได้ไหมครับ ก็เดี๋ยวเขาเปิดจากระบบไฟก็จะเห็นได้ว่ามันก็ทำงานเหมือนที่เปิดมือเมื่อกี้เลย อ่ะปิดน้ำหน่อยครับ อ่ามันก็ดับไปโอเคนะครับก็ อีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับโซลินอยด์วาล์วประเภทนี้ก็คือว่าจะต้องใช้กับน้ำที่มีแรงดันเท่านั้น นะก็ต้องคือน้ำในท่อต้องแรงพอสมควรนะถ้าเป็นน้ำที่ไม่มีปั๊มนะครับหรือความดันน้อยเนี่ย มันจะไม่สามารถที่จะยกตัวไดอะแฟรมที่อยู่ข้างในนะเพื่อให้น้ำไหลผ่านไปได้ โอเคครับนี่ก็เป็นการสาธิตการใช้งานเนาะตัวโซลินอยด์ในเบื้องต้นครับ